ดูดวงชาวราศีสิงห์ ยักษ์ร้องเป็นเสียงลิง เจี๊ยกเจี๊ยก ดวงคุณทำไมซนแบบนี้ ดวงคุณซนมากนะครับซุกซนเป็นอย่างมาก ดวงแบบนี้ชาวราศีสิงห์รู้กันอยู่แล้ว นะครับ ดวงของคุณซุกซนนะครับ เล่นนู่นเล่นนี่ผจญภัย แต่ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกับยักษ์ประจำตัวของท่าน ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาคอยดูแล หนุนนำโชคชะตา ดวงคุณช่างซกซนนะครับ ยักษ์อดทนอดกลั้นมามากในดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง7ไม้เท้า มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงแบบนี้จะรวยรวยรวย อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตาของท่านบอกได้เลยว่าในโชคชะตานี้จะต้องตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงชะตาจะเปิดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ราศีสิงห์บอกได้เลยว่ายักษ์ร้องเป็นเสียงลิง ครับผมซนจริงๆ เอ็งมันซนจริงๆ อะไรจะซนอะไรขนาดนี้ เอ็งมันซน เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านถามว่าแก้ได้ไหม มันแก้ได้ยากแต่คนมันเกิดมาซนนะครับผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอต นะครับผมจัดหนักจัดเต็มอย่าเหลียวหลังหันไปครับเพราะว่าโชคชะตาของท่านมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มอย่ารอช้า เพราะว่าแสงสว่างจะส่องแสงให้แก่ท่านครับยิ่งซนยิ่งดีครับแต่ยักษ์ก็บอกว่าจะไม่ไหวแล้วนะ ด้วยบุญกุศลวาสนาได้เจอกับคนที่ดีและไม่ดี แต่ส่วนมากยิ่งซนมากก็เจอคนไม่ดีมาก ครับผมเข้ามาจัดหนักจัดเต็มครับยักษ์จึงร้องเป็นเสียงลิงครับเจี๊ยกเจี๊ยกละทีเนี้ย ครับผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ในช่วงชะตา นกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลให้สังเกตในโชคชะตาว่าดวงชะตาของท่านเหมือนมีเทวดาอารักษ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา จะล้มก็ล้มไม่ได้ใครจะเข้ามากลั่นแกล้งก็กลั่นแกล้งไม่ได้เพราะในโชคชะตามีบุญกุศลวาสนาพอตัว ใครบางคนเข้ามาดูถูกเหยียดหยามหยามเหยียดทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดย่ำแย่แต่สุดท้ายท่านก็ดีกว่าเขาเก่งกว่าเขารวยกว่าเขาทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็คิดเอาดูแล้วกันว่าราศีสิงห์ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ
ในเดือนนี้ ราศีสิงห์มีดวงการงานที่ดีและมีโอกาสก้าวหน้าอย่างมาก การทำงานของคุณจะถูกติดตาม และประเมินโดยผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจ ซึ่งอาจนำไปสู่การได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน 1 ชาวราศีสิงห์จะมีความมั่นใจและความสามารถในการจัดการงานที่ซับซ้อนได้ดีนอกจากนี้ยังมีคนคอยสนับสนุนและช่วยเหลือทำให้การทำงานของคุณลุล่วงได้อย่างราบรื่นอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการตัดสินใจ และไม่ควรกระทำการใดๆที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความไม่พอใจจากผู้อื่น การทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น การร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานและแสดงความเคารพต่อความคิดเห็นของคนอื่น จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสถานที่ทำงาน ด้านการเงิน ดวงการเงินของราศีสิงห์ในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสที่จะได้รับรายได้เพิ่มเติมจากหลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นจากงานประจำ งานเสริม หรือแม้กระทั่งการลงทุนก็ตาม อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและบริหารจัดการการเงินอย่างรอบคอบ เนื่องจากอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิด หรือการลงทุนที่ไม่ประสบความสำเร็จการวางแผนการเงินอย่างชัดเจนและไม่ควรรีบร้อนในการตัดสินใจจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาทางการเงินได้ นอกจากนี้การช่วยเหลือหรือการบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในเดือนนี้อาจนำมาซึ่งผลดีในระยะยาวไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณได้รับผลตอบแทนในด้านการเงินแต่ยังช่วยเสริมสร้างความดีและความสำเร็จในหลายๆด้านของชีวิตด้วย ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีสิงห์ที่กำลังศึกษา เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆ ดวงการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีและมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์หรือเพื่อนๆในการเรียนรู้ 1 การวางแผนการเรียนอย่างชัดเจนและตั้งเป้าหมายที่จะบรรลุจะช่วยให้คุณสามารถจัดการเวลาและทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมนอกหลักสูตร หรือการเข้าร่วมสัมมนาและเวิร์กช็อป จะช่วยเสริมสร้างทักษะและความสามารถของคุณ อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการจัดการความเครียดและความกดดันในการเรียนการพักผ่อน และดูแลสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้และเติบโตได้อย่างเต็มที่ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ประกอบอาชีพค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเพิ่มยอดขายและขยายธุรกิจดวงการค้าขายอยู่ในเกณฑ์ดีและมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าและพันธมิตร 1. การตลาดและโฆษณาเป็นกุญแจสำคัญในการดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ และเพิ่มยอดขายควรใช้กลยุทธ์ใหม่ๆ ในการโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณ และไม่ควรละเลยการให้บริการที่ดีแก่ลูกค้าเพื่อสร้างความพึงพอใจ และความภักดี นอกจากนี้ การร่วมมือกับพันธมิตร หรือการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าจะช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงตลาดใหม่ๆ และเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจได้มากขึ้น สรุป โดยรวมแล้ว เดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ ทั้งในด้านการงาน การเงิน การเรียน และการค้าขายการวางแผนอย่างรอบคอบ การสื่อสารที่ดี และการดูแลสุขภาพจิตและร่างกายจะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมาย และประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้านของชีวิต เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้คือการทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความดีและความสำเร็จ ในระยะยาวนอกจากนี้ การใช้เลขมงคล 1 4 และ 9 ในการวางแผนและตัดสินใจจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและความสำเร็จมากขึ้น ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการสร้างความกลมเกลียวในความสัมพันธ์คุณและคู่รักมีเกณฑ์ ที่จะได้เดินทางไกลด้วยกัน ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศและเพิ่มความรักความเข้าใจระหว่างกัน 5. การได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันนอกสถานที่จะช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์และเสริมสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางถึงปลายเดือนอาจมีความท้าทายบางประการที่ต้องระวัง โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของคู่รัก และการมีปากเสียงกัน 4. ควรพยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง และใช้ความอดทนในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน นอกจากนี้การร่วมมือกันในเรื่องของการวางแผนทางการเงิน หรือการจัดการภาระหน้าที่ในบ้าน จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันระหว่างคู่สมรสชาวราศีสิงห์ การแสดงความชื่นชม และการให้ความสำคัญกับคู่ของคุณแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ที่โสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนคุณอาจได้พบกับใครสักคนที่มีความเข้าใจและมีความสนใจที่คล้ายคลึงกัน 2. อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว ต้องระวังว่าความสัมพันธ์อาจไม่เดินหน้าและอาจมีการห่างเหินกันออกไป 5. ในช่วงนี้คุณอาจมีโอกาสได้พบกับคนที่มีชะตาผูกพันกันถึง2คน โดยคนหนึ่งอาจเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนและอีกคนอาจเป็นคนใหม่ ที่เข้ามาในชีวิตโดยไม่คาดคิด 3. นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ ที่จะได้พบกับคนที่อาจเป็นเนื้อคู่หรือคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่มีหัวใจดวงเดียวกัน 3. อย่างไรก็ตามดวงชะตาแนะนำให้คุณไม่ควรรีบร้อนในการผูกมัดหรือตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ ใช้เวลาในการทำความรู้จัก และสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และยั่งยืนได้ในอนาคต ในช่วงปลายเดือนหากคุณยังไม่ได้พบกับใครที่ถูกใจไม่ต้องกังวลไปเพราะดวงชะตาบ่งชี้ว่า ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการพัฒนาตนเอง และเตรียม พร้อมสำหรับความรักที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตใช้เวลานี้ในการทำกิจกรรมที่คุณชอบพบปะเพื่อนฝูงและเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งอาจนำไปสู่การพบเจอคนพิเศษได้โดยไม่คาดคิด โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีงอทั้งคนมีคู่และคนโสด ในการพัฒนาความสัมพันธ์และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ในความรักการสื่อสารอย่างเปิดเผยความจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเรื่องความรักของคุณในเดือนนี้